อนาคตของคนรุ่นใหม่กับ ห้าจี เนี่ยมันจะมีโอกาสทำอะไรบ้าง มันสามารถสร้างธุรกิจให้กับคนบ้านฉางได้ยังไง
ข้อมูลที่ได้จาก Smart Pole สามารถจะนำไปพัฒนาไปต่อยอดไปใช้ในเชิงธุรกิจต่อไปได้
Common Data Lake เนี่ยจะสร้าง Impact ขนาดธุรกิจเนี่ยเป็นถึง สี่แสน ห้าแสนล้าน
ผมคิดว่าคนรุ่นปัจจุบันเนี่ยเขาจะใช้อันเนี้ยทำเรื่องการค้าขายได้ อนาคตของคนรุ่นใหม่กับ ห้าจี เนี่ยมันจะมีโอกาสทำอะไรบ้างนะครับ และถามดรชิตเรื่องข้อมูลที่จะเกิดขึ้นในอนาคตเนี่ยมันสามารถสร้างธุรกิจให้กับคนบ้านฉางได้ยังไงโอเคเอาคุณณัฐวุฒิก่อนครับ
ขออนุญาตเรียนอย่างนี้นะครับ คือ คือผมมองว่า ห้าจี เนี่ย นะครับ จะมีคนที่ได้ประโยชน์นะครับ ยกตัวอย่างอย่าง สมาร์ท ซิตี้ เนี่ย ประชาชนเนี่ยได้ประโยชน์จากการที่คุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น เนื่องจากว่าผู้บริหารไม่ว่าจะเทศบาลหรือจังหวัดเนี่ยก็สามารถจะดูแลภาคประชาชนนะครับ ได้ดีขึ้น ได้รวดเร็วขึ้น สะดวกขึ้น ไอ้ตรงเนี้ย ภาคประชาชนได้ได้ ในขณะที่ภาครัฐก็ทำหน้าที่ได้มีประสิทธิภาพมากขึ้น นอกจากนี้เนี่ยยังมีส่วนอีกส่วนหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับเศรษฐกิจก็คือในแง่ของผู้ประกอบการ ข้อมูลที่ได้จาก Smart Pole มันก็คือ Data ที่สามารถจะนำไปพัฒนาไปต่อยอดไปประมวลผลเพิ่มเติม เช่นเอาไปอยู่ในลักษณะที่เราเรียกว่าเป็น Common Data Lake ซึ่งทุกคนสามารถที่จะเอาข้อมูลเหล่านี้เนี่ยไปใช้ในเชิงธุรกิจต่อไปได้ อันนี้ก็อันนี้ผมเห็นว่าจะได้ประโยชน์ทุกภาคส่วนนะครับ ซึ่งตัวผมเองเนี่ยทำอยู่ในองค์กรที่เป็นผู้ประกอบการโทรคมนาคม ก็ถือว่าก็ได้ประโยชน์ในแง่ที่ว่าทางเราก็เป็นผู้วางระบบให้ เพราะฉะนั้นทุกคนผมคิดว่ามันวินวินกันหมดครับ
ผมผมอธิบายนิดหนึ่ง ก่อนดรชิตคือตอนนี้เนี่ย เวลาที่เราประมูลสัญญาณเนี่ยมันหมายความว่าทำท่อเสาสายสัญญาณ ถูกไหมครับอันนี้เข้ามาแล้วในพื้นที่ อี ซี เข้ามา แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วบางบริษัทก็ไปถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วใช่ไหมครับทำตรงนี้แล้ว แล้วเราก็เอาบ้านฉาง on the top ของท่อเสาสายที่ว่าทำดูซิว่าระบบข้อมูลกับระบบที่ไปช่วยเหลือชุมชนนี้เป็นยังไงอันนี้ระยะที่สองวันนี้เริ่มเห็นละจากห้าต้นจะกลายเป็นหนึ่งร้อยหกสิบต้นแล้วก็ทำตรงนี้ ข้อมูลที่เก็บได้เนี่ยมันจะเก็บไปอยู่อีกรูปหนึ่ง ที่เขาเรียกว่าในที่สุดจะเป็น Common Data Lake ใช่ไหมครับเอาดรชิตตอบหน่อยว่า Common Data Lake ที่ว่าเนี่ยมันจะไปทำธุรกิจให้กับคนบ้านฉางได้ไง
ได้ครับก็เดี๋ยว Common Data Lake นี่มันภาพใหญ่นะครับเอาภาพตรงๆจะเรียนคุณอมรรัตน์อย่างนี้เดี๋ยวเดินออกไปจากโรงแรมเนี่ยถ้าสมมติระบบนี้เนี่ย set up เรียบร้อยแล้วง่ายๆที่สุดเลยนะครับ บนมือถือเนี่ยเราก็สามารถถ้าท่านปรมินทร์บอกว่าเนี่ยอยากจะให้คนพื้นที่ทำธุรกิจจากไอ้แพลตฟอร์ม ห้าจี นี้เนี่ยเราก็สามารถที่จะแสดงให้เห็นเลยว่าแหล่งท่องเที่ยวร้านอาหารอยู่ที่ไหนบ้าง แต่ไม่แสดงแบบภาษาเทคนิคเขาเรียก static แต่แสดงแบบ Dynamic ก็หมายความว่าขณะนี้ณจุดท่องเที่ยวนี้นี่มีคนท่องเที่ยวอยู่เท่าไหร่หนาแน่นอย่างไร จราจรเป็นยังไงเนี่ยเราจะเห็นแบบ real time ไอ้การลักษณะนี้เนี่ยผมคิดว่ามันแตกแขนงสำหรับให้ผู้ประกอบการรายย่อยทำได้เยอะ กระเดิบขึ้นมาอีกอันหนึ่งคือตอนนี้เนี่ยงานอีกงานหนึ่งที่ท่านเลขาให้ผมช่วยดูเนี่ยคือเรื่อง Digital Hospital นะฮะก็คือเราจะทำเรื่อง Telemedicine ลองนึกภาพดูนะครับว่าตอนนี้ไปโรงพยาบาลนี่ยุ่งยากมากปวดหัวตัวร้อนนิดหน่อยก็ต้องไปโรงพยาบาลต่อไปเนี่ยท่านเลขาบอกว่าเอ้ยถ้าโรคภัยไข้เจ็บเล็กน้อยเนี่ยอยู่บ้านแล้วก็ consult ผ่านทางระบบนี้ได้ไหม อันนี้ ต่างประเทศเขาทำกันเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ สิ่งนี้ก็จะเกิดขึ้นในในพื้นที่ อี อี ซี ด้วยว่าถ้าเป็นโรคธรรมดาหรือไม่ตัวไม่สบายอุณหภูมิขึ้นนิดหน่อยเนี่ยก็ consult ผ่านทาง telemed แต่ผมคิดต่อมากกว่านั้นอีกก็คือว่าหลังจาก consult ผ่าน telemed แล้ว ก็ไม่จำเป็นต้องมาเอายาที่ที่โรงพยาบาลมั้ง เพราะว่าถ้า ห้าจี สามารถสร้าง connectivity กับร้านเภสัชร้านหมอตีได้ ก็ทำ connectivity แล้วก็ไปบอกว่าอ้าว ดรคณิตไปรับไปรับยาที่ร้านนี้แล้วกัน อันนี้ก็เป็นการกระจายธุรกิจขนาดย่อยให้กับชุมชนด้วย ต่อไปเราก็จะเห็นธุรกิจใหม่ๆ อย่างนี้เนี่ยเกิดขึ้นเยอะในการที่จะได้ประโยชน์ทีนี้ในภาพใหญ่ที่ท่านเลขาพูดถึงว่าไอ้ Common Data Lake นี่มันมันจะ impact ประเทศขนาดไหน ผมยกตัวอย่างนะครับอาทิตย์แล้วเนี่ยผมไปที่คปภคณะเป็น regulator ทางด้านประกันภัย จริงๆ ไม่ได้สนใจธุรกิจประกันภัย แต่ก็ก็ยินดีจะเชื้อเชิญเขามาทำใน อี อี ซี แต่สิ่งที่ผมอยากได้ก็คือข้อมูลใหญ่ ของอุตสาหกรรมของของคนในอุตสาหกรรมต่างๆ ในพื้นที่ อี อี ซี ลองคิดดูว่าถ้าหมื่นโรงเนี่ยเรามีข้อมูลประมาณนัก เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ข้อมูลนั้นเนี่ยจะมีประโยชน์มหาศาลต่อการลงทุนต่อทิศทางของการทำธุรกิจอุตสาหกรรมในประเทศอย่างมากทีนี้บางท่านอาจจะมีคำถามทันทีในใจนะครับ เดี๋ยวถ้ามีเวลาจะตอบข้างนอกนะครับกระบวนการที่เราใช้นี่มีสองกระบวนการหลักๆนะฮะถ้าเป็นข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับส่วนตัวเราก็จะมี consent แต่ถ้าไม่มีใคร consent เนี่ยเราก็สามารถมีกระบวนการที่เขาเรียกว่า anonymize ก็คือตัดตัดหัวทิ้งได้ก็คือว่าไม่ได้เป็นข้อมูลของคนใดคนหนึ่ง แต่สามารถเห็นภาพรวมได้
ข้อข้อมูลส่วนตัวเราไม่ยุ่ง
เราไม่ยุ่งนะครับเราไม่ยุ่งเราจะ
นะครับเราไม่ยุ่ง
anonymize ไป ซึ่งอันนี้เนี่ยผมผมได้กราบเรียนท่านเลขาว่าในภาพใหญ่ของประเทศแล้วเนี่ย อี อี ซี จะทำเป็น sandbox มาตรฐานนะครับให้ดูว่า Common Data Lake เนี่ยจะสร้าง Impact ขนาดธุรกิจเนี่ยเป็นถึง สี่แสน ห้าแสนล้านได้